สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้น้องก็อยู่ใน free fire นะคะ จะมาตะลุย 4vs4 โดยมีน้องนัทอยู่ด้วยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ง่วงนอนมากเลย
นัทกดยืนยัน
เอาละครับลืมดูกำลังหาชุดอยู่
ไป
ไปเลย
มาดูกันดีกว่าทุกคน รถวิ่งผ่านไปหนึ่ง step
ฮะ
นัทต้องพูดดังๆหน่อยนะ เดี๋ยวคนดูไม่ได้ยิน
ครับผมหิวผมหิวข้าวแล้วอัดคลิปเสร็จผมจะได้ไปกินข้าว
นัทพูดดังๆหน่อย
โอ้ยนั้นหิวข้าวจะให้นัททำยังไงล่ะมันชวนนัทตอนหิวข้าว
ช่างเถอะนะไป ซื้อของเสร็จเตรียมยิง
นัทใช้หมัดนะบอกเลย
โอเค พร้อม บุก
บุกตะลุยเอาจริงนะไม่ได้ใช้ปืนอะไรเลยนะจะใช้หมัดเพราะนัทใช้ก้ามา
เออจริง ไอ้นัทมีก้าแต่พี่ไม่มีไงประเด็นอะ ก็คือพี่ไม่มีก้านัทมีก้านัทก็เลยใช้หมัดได้แต่พี่ไม่สามารถใช้ได้ หมัดได้นะ มีคนยิงหัวพี่ จะมีคนยิงหัวพี่ ตอนนี้พี่ขอพันยาก่อน ขอพันยาก่อน สวย
ทำไมนะไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
พี่ก็แค่ทำแค่นิดเดียวเหมือนกันแหละ ทุกคนถ้าไม่ได้ยินเสียงตรงนั้นไม่ใช่เลยนะ มีคนหิวข้าว
หิวข้าวหิวสุดๆอะตอนนี้
นัดอย่าบ่น
หิวจนไส้กิ่วไปหมดแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งบ่น
เพิ่งจะกินข้าวไปหยกๆก็หิวอีกรอบแล้ว
ก็นั่นแหละทุกคน นั่นแหละนัด
ก็ไปผมอยู่ไวนะ
ไปปิ้งหนมปังกินเองไป หลังจากจบ
ไปจบโอเค
นัดดันพี่ เออ นั่นแหละ สวย จะได้รีบวิ่ง เดี๋ยวพี่จะอ้อมไปทางนี้ นัดไปทางไหน
ก็ไปทุกอย่าง แล้วทำไมถึงโดนยิงคนแรกเลยเนี่ย
ก็นัดวิ่งไปตรงนั้นไง
หัวน่าจะสีหายวับเลย
First blood.
เฮ้ยมันมีตัวอยู่กับน้าน่ะ มันซ้ำนั้นแล้ว
เฮ้ย
ไม่มันเอาปืนของนัทไปแล้วพี่เอิร์ธ
ตรงนี้ก็มีตัวอยู่กับพี่
มันอยู่ด้านล่าง อย่าไปไล่กับมันสิ ปืนนี้เหมาะกับการสู้เท่าไหร่นะ
แต่พี่ชอบปืนนี้มันยิงหัวง่ายดีสำหรับพี่
แล้วชอบปิดพัดลมประจำเลยนะมันร้อนนะ
ทนอีกแป๊บนึงนะ
โอเค ต้องกิน
เอาฟาร์มาสมาทำอะไรนี่พี่ไม่เล่นฟาร์มาส
ข้าว
นัทรู้ใช่ไหมพี่ไม่เล่นฟาร์มาส
เล่นไม่เป็นก็อย่าเล่น
ก็มันเอามาให้พี่อ่ะ โอ้โห
skin ตั้งดีโอ้ไอวอใหม่ล่า ไอวอหายากแต่ก่อนเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
แต่มาของแต่ก่อนนะนัท
แต่ก่อนแต่ว่ามันเท่ดูดิ
จริง เพื่อนยิงมาหน่อยสิ
ชุบ
นาน
มันอยู่ตรงนั้น
ไม่เห็นหรือไง ช่วยไม่ได้เว้ย
ไอ้บอย
เอือ
Triple kill.
กะจะเล็งให้โดนหัว
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะพี่เอิร์ธ
ไม่ใช่คือไม่ใช่ไง
มันไม่ใช่คนปกติแล้วเป็นโปรหรือเปล่าเนี่ยหัวทุกตัวเลยอ่ะ
หมายถึงฝั่งตรงข้ามใช้โปร
ใช่อาจจะใช่
มีสิทธิ์เนาะ
ใช่ แต่ตอนนี้หาทุกคนคือ
พี่สังเกตไม่เป็นหรอกใครใช้โปรแต่พี่รู้ว่าถ้ามันมีคนแบบยิงทะลุกำแพงได้คนนั้นคือโปรแน่นอนใช่ไหม
ไม่บางทีเขาจะบั๊กไงตอนเข้าเกมมาใหม่ๆทุกคนเกือบบั๊กกันทั้งหมด
ไม่แต่วันนั้นมันมีคนใช้โปรจริงเว้ยอยู่ดีๆก็ยิงทะลุกำแพงเลยไม่ได้บั๊กด้วย
มันคืออะไร ระเบิดที่ว่ามันคล้ายคนเนี่ย
พี่ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่เคยใช้
ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน
อยู่ตรงนั้นก็หมดเลยเหรอ
ใช่ ตรงนี้หนึ่ง
เจอหนึ่งอัตรา
มีคนโดนยิงหัวไปแล้วแต่
First blood.
แตกไปหนึ่งแล้วเพื่อนกู มันอยู่ตรง
ล้ม
จุกช็อตจุกช็อตจุกช็อต
โอ้ my god นัดอย่าตายเชียว
ไม่ตายง่าย
แน่ใจ
Double kill.
นัดเหลือ 3-2เราไหวเปล่า
ๆ ไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวก็ต้องไหว
นัดพี่มาแล้วพี่มาอยู่แล้ว
อยู่ตรงหน้า อยู่ตรงหน้านะ กระสุนหมดแล้วมีปืนไหม
โอ๊ยใช่ด้านหลัง
หลังนี่แหละ
Ace.
มันไม่โดนหัววะ
ด้านหลังมันเอาอยู่อ่ะ
มันไม่ยอมขึ้นหัวนะถ้าเมื่อกี้เด้งขึ้นหัวนะ ไม่น่ารอดว่ะ
เอาปืนนี้มาเล่นเลยดีกว่ารำคาญแล้ว
ปืนนี้คือปืนไหน
คือปืนนี้ไงหรือว่ามันพังกันแน่วะไอ้เจ้าสิ่งนี้มันพัง
ปืนนี้คือปืนไหนพี่ยังงง
ระเบิดนี่มันพังหรือเปล่าในตัวเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยระเบิดเนี่ย
เนี่ยไหนวะ
เนี่ย
มันไม่ได้พังมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มันเอามาทำอะไรอ่ะ
ล่อมั้ง เหมือนจะเอาไว้ล่อนะ
ก็
ล่อให้ฝั่งศัตรูคิดว่าเรายิงเปิดจุดจากตรงนี้ไง
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อนี่คือเข้าใจใช่ไหม
ใช่ มันจะทำไมมันจะเอาไว้เปิด
แตก
ชุบเพื่อน
ศัตรูอยู่ตรงไหนนัดบอกพี่ที
ทิศไม่บอกแต่
นั่นไง
มันอยู่กับนัด
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าล้ม
หนึ่งตัว ยิงซ้ำ ยิงซ้ำให้แล้ว นั้นไม่ซ้ำดีกว่ากระสุนมันจะหมดนะไม่ใช่สายกระสุนเยอะด้วย
เรือพี่ไม่ลดหรอก จะตายหมดแล้วฝั่งนู้น มีตัวนึงอยู่ไหน
First blood.
ตอนโดนวงบีบบางที
ตัวนึงอยู่ไหนวะ
นู่นบนบ้านนู่น
บ้านไหน
บ้านเพื่อนนะ
เพื่อนไหน
เพื่อนเราโดน
Double kill.
จับการไปแล้วนั่นนะ
อ้าว เพื่อนแยกออกไปเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้ของดีขอหน่อย นี่คนนี้ นี่แน่
Triple kill.
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่ามันอยู่แถวจะไปซ้ำศพดิมันเกิด
ไม่ได้ซ้ำ อันนี้คือมาเก็บของ
หมายถึงอีกคนอาจจะไปซ้ำศพเดี๋ยวเจอปัญหาศัตรูแบบหมั่นไส้แล้วยิงทิ้งเลยนะ
พี่ไม่ได้ซ้ำนะพี่บอกก่อน
ก็หมายถึงเพื่อน
แล้วเพื่อนไม่ไปซ้ำทำไมอ่ะ
เพื่อนมันซ้ำเพราะมัน อารมณ์ดีมั้งไม่รู้ทำไมของมัน
น่าจะรู้สึกอารมณ์ดีจนอยากซ้ำใช่ไหม
ใช่งั้นยิงแต่ว่าก่อนอื่นเลยพี่เอิร์ธ
โอเคพี่เอ็มอยู่
ส่ งตรงคอนี้ไปไหน
โอเคเอาไป เปย์ให้ก็ได้
ได้แน่หนาสักลูก เอิร์ธไม่อย่าเปิดจุดถ้าพี่อย่าเพิ่งเริ่มยิง
พี่ไม่เริ่มหรอก
เดี๋ยวนัดเปิดจุดไปก่อน
น้าไม่ต้องกระซิบได้ไหมพี่เห็นมาแล้วมันวิ่งมาโด้งๆเลยตรงเนี้ย
นัดเปิดจุดไปแล้ว
สองตัวโด้งๆ ตรงนี้
แล้วหนึ่ง ด้านหน้าเรามีหนึ่งตัว
มีสอง
ล้มหนึ่ง
นัดแย่งพี่ใช่ไหมไอตัวที่พี่ยิงเจ็บใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะจะโดนหัว
ไอตัวเคลลี่ปะ
ล้มสอง
เยี่ยมลาด
ไม่รัด
ไอตัวเคลลี่เนี่ย
First blood.
หลังเข้าหลังเข้าพี่เอิร์ธหลังเข้าหลังเข้า
หลังไหน
หลังพี่เอิร์ธนั่นแหละ
หลังพี่ไหน
เมื่อกี้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
อยู่ไหน
อยู่ทางนัดหนึ่งตัว หัวแตก
นัด มันอยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละแต่ว่าเมื่อกี้นั้น
Triple kill.
อ้าว
โอ้ยเกือบแตก
อีหยังวะงง
อ๋อมันมีเข็มฉีดยา
อ๋อเข็มฉีดยา
เมื่อกี้เรายิงหัวมันทิ้งไปเลย โผล่หัวมาดีนะโป้งไปเลยแลกกับหัวไปเลย แลกหัวกัน
อยากได้อะไรเจ๊เปให้เอาไหม
เจ๊ขอระเบิดอีกลูกหน่อย
โอเค
thank you เจ๊ แล้วผมก็ต้องเอาระเบิดเปิดจุดไปด้วย
เรียกเจว่าเจสายเป
โอ้ยหิวข้าวเว้ยหิวข้าว
ไปเราเอาความเปนี้ไปสู้กับมันกัน
เดี๋ยวนั้นล่อมันให้นะ ว่าเรากำลังซุ่มอยู่ด้านบนโอเคไหม พี่จะไปทางนั้นนะจะปาระเบิดไอ้ซุ่มไปด้านบนนะ ไป ไปดิไอ้หนู
ทางนี้ทางนี้นัดตามมา
เอาผิดอัน เอานัดล่อให้แล้วนัดล่อให้แล้ว
นัดมันอยู่บนมันแคมป์อยู่ด้านบนฝั่งนู้น
ล่อให้แล้วโดยการใช้ไอ้ระเบิดบ้าๆบอๆนั่น
จอมลวงอะนะ
ระเบิดจอมลวง ไปทางนู้นไปทางนู้นไป ปาระเบิดไปทางนู้น
เฮ้ยเดี๋ยว มันวิ่งผ่านหน้าพี่ไป
ล้มหนึ่ง เห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งเห็นแล้วหนึ่ง เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
First blood.
เก็บของก่อน
เดี๋ยวจะกลับไปช่วยเพื่อนก่อน
ช่วยเพื่อนทีนะพี่ไม่ไหวแล้วเลือดน้อยมากขอพันยา
ไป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 เดี๋ยวน่าจะประกันนี้ตัวนี้ตัวสุดท้ายเนี่ย
เพื่อนมันมีเข็มฉีดยาปะ
Double kill.
ไม่มีเดี๋ยวตัวสุดท้ายแต่ว่ามันโดนนัดยิงหัวไปดอก
เห็นแล้ว
Double kill.
มันกำลังจะยิงเลยนะ
ยิงมันเจ็บแต่ว่าไม่แจ้งไงไปได้เลยไปเลย
นัดแน่เลยนัด มีสองตัวที่พี่ยิงเจ็บไว้เย้
พี่เอิร์ธได้
ไปดูอีกตากันเถอะทุกคน
มือ
มาแล้วพร้อมไปนัด บุก
วิ่งแล้วเนี่ยจุ
นัดคิดว่าศัตรูจะอยู่ตรงไหน
กแล้วเนี่ย
พี่เห็นแล้วสองตัวเลย
ประมาณ จะอยู่ตรงบ้านหนึ่งตัวแล้วก็ ตรงด้านหน้าเราจะมีอยู่สองตัว
ตรงที่อยู่กับพี่เนี่ยมีสองตัวแต่อีกตัวหนึ่งมันอยู่ในบ้านตัวหนึ่งมันวิ่งออกมา
ว่าแล้วทำไมราคาตัวสองตัว
นัดลาดพี่
นะไม่ทันได้โชกเลยแล้วมีแต่มา
First blood.
ไม่เพื่อนอะลาดพี่พี่ไม่ได้เลย
หลังเข้า หนึ่งตัว
เห็นแล้ว
กับนัดหนึ่งตัว
กำลังวิ่งไป
หัวแตกหนึ่ง
ใครลาด นัดเพื่อนลาดอีกแล้ว
คิวสุดท้ายเก็บไปเลยเลือเหลือต้อยเดียวแล้วเนี่ย รีบเก็บแล้วกันก่อนเพื่อนจะแย่ง
Double kill.
เก็บ
เพื่อนเกือบลาดอีกแล้วนะ
ได้ไหมนั่น
ได้แต่เพื่อนเกือบลาดอีกแล้วเมื่อกี้นัดสุดท้ายนะเพื่อนกำลังจะยิงเลย ถ้าพี่ไม่รีบคือเพื่อนเอาไปเลยนั่นฆ่าไปกินเลยอะ
ไปฆ่าไปกินเลยล่ะ
อารมณ์เหมือนมาฆ่าไป นะคะ
เฮ้ยอย่าแรงอย่าแรงอย่าแรงแรงเกินไป
ไม่ได้พูดเซ็นเซอร์
ขอหน่อย
อ่ะเอาไปดิ
โอเค
แต่ตังค์จะหมดแล้วนะ
เออไม่เป็นไรไม่แค่ขอหมวกเฉยวันต้องใช้หมวก
พี่ไม่มีหมวกไม่มีเสื้อไม่มีอะไรเลยนะ
ถ้าไม่เอาหมวกเนี่ยหัวแตกเลยนะ
หัวแตก ฉันรู้แต่ฉันก็ไม่ได้สนเพราะฉันตังค์ไม่พอ
แล้วถึงได้ขอแค่หมวกไงเสื้อนะไม่เอานะเพราะไอ้พวกนี้มันสายยิงหัว
เสื้อไหม เสื้อไม่พอจ้า ถึงขอมาฉันก็ซื้อให้ไม่ได้นะ
สี่ตัวสองสามตัวได้ประมาณนี้
มีคนแย่งไปแล้วคิวนี้
First blood.
ไอ้นัท
ก็หัวมันไปโดนหัว
ว่าแล้วใครมันแย่งฉัน นัทเองเหรอ
เอ้ย
นัทหลบนัทหลบนัทหลบ พี่รับ damage แทน รับแล้วรับแล้วนัทยิงต่อเลย พี่รอ
ทำไมพี่เอิร์ธ
Ace.
นัดจะไปกลางไอ้วัวทำไมพี่เอิร์ธไม่ถอยออกมา
พี่กำลังจะถอย
วิ่งไปใส่อย่างนั้นไม่ถูกต้องนะ ตายแล้วตูตายแล้ว
เริ่มสู้ยากขึ้นมาแล้วสิ
เส้นยาแดงผ่าแปลกเลยเมื่อกี้ เอาจริงนะความจริงนะ
นัดดูนี่
ไอ้วอเกียงเลย พอ แต่นะไอ้ปืนนี้มันบวกอัดแม่นยำหรืออัตราการยิงกันแน่เนี่ย
พี่ไม่รู้นะ
อัตรานี่จะเล่นหัวยิงหัวเล่นเลยนะเนี่ย พอดีว่าน่าชอบ
นัดอย่าพึมพำถ้าพูดก็พูดออกมาดังๆ
ไม่ได้พึมพำก็พูดอยู่
ทุกคนนัดพึมพำเปล่า
ไม่รู้
First blood.
ถ้ายิงปุ๊บซ้ำทันทีหรือจะเอามันเป็นตัวล่อม เมื่อพร้อมเท่านั้น
มันกลางไอวอลนัด มันกลางไอวอลมันมีไอวอล
ไป แล้วมีหนึ่งลูก แถมสกินเดียว
พี่มีอีก skin หนึ่ง ไม่รู้เขาเรียกว่า skin อะไร
มันอ้อมหลังเราไปช่วยเพื่อนก่อน
โอ้ยเจ็บ
ทัน
เด้งขึ้นหัวสองนัดใครล้านนัดเจ้โกรธ
น้ำไม่ได้ยิงเลยเจ็บหนักหลังเข้าหน้า
Double kill.
โอ๊ะ ไม่ต้องสนเจ้ไม่ต้องสนเจ้ยิงไปเลยไม่ต้องสน
ไม่เลือด
มันจะบุกมันบุกมันบุกแล้วมันบุกแล้ว
มาแล้วมันมาทางนี้
เออ บอกแล้วไม่ต้องสนเจ้
Triple kill.
เฮ้ยโปรแล้วเนี่ย
พี่เห็น ใช่ไหมเหมือนที่พี่คิดใช่ไหม
เฮ้ยทะลุเลยเหรอเนี่ย
ทะลุไอ้ตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ไม่แปลกแหละทำไมเราถึงยิงมันแทบไม่ตายเลย ถึงจะยิงโดนหนึ่ง
พี่ยิงโดนหัวสองนัดแล้วพี่ก็ยิง damage ปกติไปอีก10 กว่านัดมันยังไม่ตายฮัลโหล
ใช่
โอเคถ้ามันไม่ตาย
damage เข้าเท่าไหร่นะ
อ้าว65 56แล้วจากนั้นก็10ประมาณเกือบ7 รอบ
มันต้องตายแน่ๆถ้างั้นนะ
พี่ยิงแบบปัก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 แล้วก็เป้งเป้งอย่างเงี้ย
ใช่แล้วมันโปรจริงแล้วเนี่ย
นัดมันมาแล้ว เออล้ม แตก
First blood.
นัดเต็ม
พี่กำลังมาช่วย
3 ตัวได้เลยอะ
มันอยู่ไหนบอกพี่ดิ
ตรงด้านหน้า บนหลังคา มี1ตัว
หลังคาไหน
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บจำลูกสองนั้น ยิงดี
ช่วยยิงอยู่
ล้มหนึ่ง สามด่วน
โอ้ยไม่ไหว
ระวังด้วยระวังด้วย
นัดไอ้คนนี้มันอยู่ตรงนี้
รู้อยู่บนหลังคาน่ะนะ
ด้านล่างโอเคเพื่อนยิงแล้วนัดยิงแล้ว นัด
ชุบดีเพื่อนชุบ
ประเด็นคือเมื่อกี้เพื่อนมาเดินเลยเวทีหนึ่ง
ยิงที่บนหลังคา ไปดูด้านหลังให้หน่อยดิ
โอ้เจ็บ ไม่ไหวเจ็บ เจ็บจริง
มันโดนเล่นไปแล้วพี่เอิร์ธ
ไม่นะเพื่อนในโดนตรงไหน
เห็นแล้ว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 
Double kill.
อยู่ไหนวะ
หลบซะเนียนเลยนึกว่าจะไม่ลงมาซะแล้ว
ประเด็นคือพี่ไม่เห็น
นัดเดินอ้อมๆมาโอ้นึกว่ามันอยู่บนหลังคา
ข้างๆนั่นไงว่าแหละ
ใช่ โคตรเนียนเล่นซะนะไม่รู้ด้วยเลยแบบฮะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะคิดแบบนี้เลย
พร้อมบวก นัดมา
เอาแล้วทำไมนัทต้องซื้อปืนระยะใกล้นัทถึงต้องเอาปืนระยะใกล้มาสองปืนด้วยวะเนี่ย
นัดพี่ย่อนัดดูพี่ย่อ ไป เราไปกันเถอะ
เอาจริงนะพี่เอิร์ธแล้วพี่เอิร์ธมันไม่ปิดเกาะเลยนะ
เกาะมันปิดแล้วไงปกติเสื้อมันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ไม่สวยเท่าไหร่ ก็มีเกาะมาปิด บวกความเรียบร้อยอีก100 EA
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเหมือนกัน
ยิงไกลให้ทีเดี๋ยวนะเ
ยิงแล้วพี่ยิงไกลเอง
ดี๋ยวนะไปใกล้เอง
เฮ้ยมันมีเพื่อนอยู่ตรงนั้นปะเช็คให้หน่อย
มีหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่ง
นาน
นี่เราโดนเล่นแล้วหนึ่ง
ว่าแล้วว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนั้นไหม
เล่นเพื่อนเลย
First blood.
นอนด้วย
นัดขอบคุณที่ยิงช่วยแต่ว่าเมื่อกี้พี่เก็บได้ช่วยด้วยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออล้ม
แล้วก็ยิงไปเลย
Double kill.
โอ้เจ็บ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วในโรงงาน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกันเห็นหนึ่ง แล้วทำไมต้องลานนั้นด้วย
ไม่ได้ลัดข้างๆ เออ
Triple kill.
สวย พี่โดนอัดหัวพอดี <laughs> แล้วก็ยิงอัดหัวคนละนัดไงสลับกันพี่ยิงมันมันยิงพี่
นัดมาหลังปุ้ง
บอกแล้วอย่าให้คอมโบพี่น้องใช้ เฮ้ยพูดถูกหรือเปล่าวะอย่าให้พี่ใช้คอมโบพี่น้องใช่ปะ
ไม่รู้ดิ ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วพี่พูดว่าอย่าให้คอมโบพี่น้องใช้คืออะไรวะ
เอองงเหมือนกันขอจะเอาอะไรไหม
ไม่อะ
โอเค
เจไม่ได้ต้องการอะไร
ความจริงถ้ากระสุนแม็กนี้หมดอ่ะน่าจะใช้ซองควงทันที
เจไม่ต้องการเลยทั้งสิ้น ตอนนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งเห็นแล้วหนึ่ง
MP ก็เสียงก็แรงดีนะเนี่ย
เห็นแล้วสอง
Thank you ที่ช่วยบอกสถานที่เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ได้แค่สองพี่เห็นสาม สามตรงนั้นไง
-1
ล้มหนึ่งหรือเปล่า
First blood.
ก็มันแตกหนึ่งอ่ะไม่ได้ตั้งใจพูดผิดอ่ะ
ตรงนั้นหนึ่ง
โอเครู้แล้วง่าย จุ๊บแปะ
ล้ม จำแล้ว ฝากทีตรงนี้ต้องพันยาก่อนไม่ไหวเลือดน้อย
Triple kill.
ว้าว ชนะอีกแล้ว
เมื่อกี้นะเห็นมันแบบไปพุ่งไม้ต่อหน้าต่อตาได้เลยอ่ะ
คือพี่อะมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับตัวนี้ไง เพราะว่าตัวนี้มันน่ารำคาญมันรก งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แบบ
subscribe เป็นกำลังใจให้พี่และพี่นัทนะคะ ก็ไปกันแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พี่เอิร์ธ